แม่ครับช่วงนี้เรียนออนไลน์เครียดจังเลยครับ คุณแม่พับ pop it ให้ออโต้หน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับ
มาค่ะ มาเริ่มพับ pop it กระดาษของเรานะคะ เราใช้กระดาษ สิบคูณสิบ นะคะ เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พับครึ่งค่ะ โอเค พับไปอีกหนึ่งครึ่งค่ะ พับไปอีกครึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพับครึ่งนะคะ ในแนวทะแยงค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมีเส้นทั้งหมดนะคะ แบบนี้นะ แบ่งเป็นทั้งหมดแปด แปดส่วนเท่ากันนะคะ แล้วก็นี่พับครึ่งนะคะ แล้วก็ ทำแบบนี้นะ นี่นะคะ จับกระดาษแบบนี้นะคะ ให้ได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ พับครึ่งนะคะ ขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็พับครึ่งหนึ่งอีกทีค่ะ พับแบบนี้นะคะ ให้อยู่ที่ขอบที่เราทำไว้นะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับขึ้นไปอีกนะคะ เป็นครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็ พับกระดาษอันนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ อ่า ทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ทำฝั่งนี้เสร็จนะคะ พลิกกระดาษนะคะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้กระดาษที่เราพับในแบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ดึงกระดาษนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เข้ามา โอเคนะคะ พับกระดาษด้านล่างนะคะ ขึ้นไประหว่างกึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับมุมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพับทั้งมุมด้าน ขวาและมุมด้านซ้ายนะคะ เข้ามาแบบนี้นะคะ เย้เหลืออีกมุมนึงนะคะ พับเข้าไปนะคะ มันจะมีแค่หนึ่งมุมที่เราจะไม่ได้พับนะคะ คือมุมด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วพับกระดาษด้านล่างนะคะ ขึ้นไปตรงกึ่งกลางนะคะ นี่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับขึ้นไปค่ะ พับขึ้นไปอีกรอบนึง นี่ก็จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยเลยนะคะ ทำเหมือนกันนะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคุณแม่เลือกเอาเป็นสกอตเทปกาวสองหน้านะคะ ติดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสกอตเทปกาวสองหน้านะคะ ก็สามารถใช้กาวก็ได้ค่ะ แต่คิดว่าถ้าเป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ จะติดแน่นกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะติดสองฝั่งนะคะ ที่มันกางออกมานะคะ เมื่อเราติดกาวสองหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงกระดาษออกมาเลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ pop it ชิ้นเล็กๆของเราแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเราก็จะทำชิ้นต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้กระดาษคุณแม่พับเป็นห้าสีนะคะ สีละห้าอันนะ เดี๋ยวเราก็จะมาพับ อ่า pop it อันเล็กๆ ส่วนประกอบของเรานะคะ เริ่มกันเลย โอเคค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ pop it ที่คุณแม่พับนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียง pop it ของเราให้เป็นแถวนะคะ แถวหนึ่งเนี่ยจะมีห้าอันนะคะ ห้าแถวค่ะ ไปเลย เมื่อเราเรียง pop it ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะใช้กาวสองหน้านะคะ ติด pop it แต่ละชิ้นนะคะ ให้มันติดกันเนาะ เดี๋ยวเราไปติดกันเลยนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วเราก็จะได้ pop it ของเรานะคะ นี่ค่ะ ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลัง และนี่คือด้านหน้านะคะ นี่เลย สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้น้องออโต้นะคะ เล่นคลายเครียดเวลาเรียนออนไลน์ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้องออโต้จะชอบหรือเปล่าค่ะ
เพื่อนๆครับคุณแม่พับ pop it ให้อาโต้เสร็จแล้วครับนี่ครับ โอ้โหครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
สวยมากเลย โอ้สวยมากเลยครับโตชอบเป็นลายสีแบบนี้โตชอบมีสีสันครับครับ
โอเคไหนลองเล่นดูสิครับเล่นได้ไหมครับ
โอ้โห พวกผมนะครับนี่ผมชอบอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วก็กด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  กดให้หมดพอหมด
แล้วทำไงต่อ
หมุน ขนมเบื้อง นี่คือขนมเบื้อง
ตะโก้
เออแต่ก็พูดผิด
โอเค
ตะโก้นะ
ออโต้บอกว่าเหมือนอ่าที่ใส่ขนมตะโก้
ขนม เนี่ย
อ่าโอเค
แค่นี้แหละแล้วผมก็เอาไม้ใหม่
นะครับ เอาใหม่ไป
เล่นได้ทั้งวันอ่ะ
อือฮึโอเค
เนี่ยงงงงง
นี่นะคะนี่กดก็มีเสียงเนาะโต้นะ
งงง คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าอยากให้คุณแม่พับอะไรให้พี่ออโต้อีก อย่าลืมคอมเมนต์ตรงนี้นะคนตรงนี้นะคะข้างล่างครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา I am Auto ที วี ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายป๊อปอีท ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ